น้ำเหล้าซื่อสัตย์ที่สุดครับ จะว่าขอไปสอนเขา
นั่งอยู่นี่ก็เป็นจั่งใดก่อน ฮะ
อกหักครับ
อกหักอิหยัง
ผู้สาวบ่มักครับ
ฮะ
ผู้สาวบ่มัก
ผู้สาวทางไหนบ่มักน่ะ
มักเขาสิตาย เขาบ่มักเขาทำไม ขอเมา ขอใช้ระบายกับต้นอ้อยต้นไม้นะครับ นี่ครับ
คือบ่หาใหม่ คันว่าเขาบ่มักน่ะ
สิหาไผเนาะ ไผสิมัก คนบ่หล่อมันก็หายากอยู่ครับ เฮ็ดจั่งใด เฮาบ่มักก็เฮ็ดจั่งใด ก็ขอเมา ช่างมันน่ะ
โอ้ เอาไปไหนคือมาลี้นอนนี่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ผู้สาวอะไรอกหัก เขาว่าเขาฮักเขาสิตาย
โอ้ย สิเป็นตาไปรอดบ่เนี่ย
เฮ็ดจั่งใด
ฮะ สิเป็นตาไปรอดบ่เนี่ย
ตาย
ห่วย
ว่าฮักเขาหลาย ก็เฮ็ดนี่เนาะ
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวตายยามนี้เด้อ เพิ่นสิว่าเป็นโควิดเด้
ครับ โอ้ ครับ ขอ
ไปลุกลุก
ลุกไป ความรำคาญ ก็จะงานกับเธอเราแต่ผู้หญิงมันบ่มีความจริงใจครับ แต่โอ้ย เราไม่ซื่อสัตย์ครับที่สุดครับ โอ้ย กินตรงไหนก็บ่อิ่มนะครับ ซื่อตรงตลอดครับ แต่ว่าอกหัก อกหัก รักผู้สาว ผู้สาวบ่รักครับ แต่ผมจะขอนอนนั้นรักนั้น เดี๋ยวก็จะนอนกัดต้น อันเพื่อเป็นนี้เนาะ ปลูกข้าวโพดไว้ นี่คือข้าวโพดครับ แล้วผู้ใดจะไปขายให้ครับ ผู้บ่าวก็หาเมียไว้ มุ้ยผู้ใดขายให้ครับ ข้าวโพด บากนี่ปลูกข้าวโพด แล้วก็สิปลูกบวบไว้ ปลูกถั่วไว้ครับ ยังมีกระถั่ว ผู้ใดสิมาขายให้ ผู้บ่าวที่บ้าน มันคือหาเมียยากแท้เนาะ หามึงเอ้ย ขอนะ บ่มีคนสัตย์ซื่อ
ฟ้าใสปลาแดกทองคำนะ หรือจะติดต่อมาทางช่องยูทูบก็ได้นะครับ ฟ้าใสปลาแดกทองคำ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะ ฝากไว้นำแน่นะ
ทำไมพี่น้อง มันเกิดมาอาภัพแบบป่านนี้ ผมอกหักครับ ปลูกบักถั่วไว้ก็ไม่มีผู้ใดมาขายให้ครับ ปลูกบักบวบก็ไม่ขายให้ แต่บัดนี้เฮ็ดจั่งใดครับ โอ้ เกิดมาในชีวิตมันอาภัพหลายแท้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ผมไม่ซื่อสัตย์นะครับ ขอแต่เมาแล้วก็เหล้าก็ซื่อสัตย์ครับผม ครับ ประมาณ แต่ว่า โอ้ย พี่น้อง ผมหาคนมาขายให้ก็ขายบ่ได้ครับ ปลูกไว้แล้วจะมาขายให้ผู้ใดครับ คนเฮามันบ่มีผู้ใดสิ บ่มีไผปลูกให้ ผมก็สิไปผูกคอตายใต้ต้นบักเขือคืนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาผูกคอตายครับ บ่มีไผสนใจ เพราะคนมันไร้ หาคนฮักหาบ่ได้ อกหักกันตลอด บ่มีไผฮักในชีวิตตอนนี้ โอ้ย ตายแล้วครับ ผมจะไปผูกคอตายแล้วครับ ใต้ต้นมะเขือแล้วครับ มันแย่มากที่สุด
ลองเอาไปกินมั้งครับ
เกิดมาในชาตินี้
คันบ่แซ่บ
หาคนฮักบ่ได้
ว่าผมเลย
บ่มีไผซื่อสัตย์
ว่าผู้บ่าวไทบ้านนะ ผู้บ่าวไทบ้านว่ากินแล้วแซ่บครับ
การันตี
ว่าจังไดครับ
มีคนฮักครับ ว่าเนี่ย ผมผูกคอตายต้นมะเขือนะครับ อันนี้ ผูกคอตายต้นมะเขือ
คืออะไรวะ
ว่าผมตายนะ ตายแล้วครับ ต้นมะเขือ บ่แม่น